สวัสดีครับผม บาสหรือ TH Aqua วันนี้จะมารีวิว ไอ ดี แล้วก็ประวัติความเป็นมาของทีม TH นะครับ จริงๆตัวเนี้ยผมซื้อมาตอนเลเวลหนึ่งร้อยเก้าสิบ แล้วผมก็เล่นมายาวเลย เล่นมาเรื่อยๆจนปัจจุบัน สองร้อยหกสิบสาม ถามว่าตัวผมเยอะไหม ของเยอะไหม แน่นอนครับ เพราะผมเติมทุกอย่างเท่า มีอะไรผมเอาหมดเลย นี่ก็จะเป็นเซตนุกของผมนะครับที่ผมตั้งไว้ เดี๋ยวมาดูว่า TH มาจากอะไร TH ก็คือเหมือนกับ แทน ไทยแลนด์เลยมั้งที่ผมผมตั้งขึ้นเฉยๆนะ ผมเลยชวนทุกคน มาดูสมาชิกผมมีใครบ้าง มาดูเพื่อนนะครับ อ่า จะมีสมาร์ทฟอนอ่าคนนี้ น้องปราบ น้องปราบนี่ไม่ขอใช้ชื่อร่วมนะครับ ก็จะมีพี่เป้ ที เอช สิบสอง อี ดี มี TH อะไรวะเนี่ย ซูเกิลเหรออันนี้เป็นพี่วุฒิ แล้วก็มี C ของฟิล แมทแมน นี่เป็น พี่พรชัย แล้วก็โมโมริก็พี่โม ปาร์เกอร์ก็ตะ เอ ดับเบิลยู จี ก็เอิร์ธอ่ะมีอยู่นิดเดียวครับ สมาชิกผมไม่เยอะ เน้นแบบคุยกัน สนุกสนุก มาดูรีวิวตัวผมนะครับ อ่า ก็จะ ไม่ค่อยเยอะครับตัว มาดูแต่ธาตุไฟนะครับอ่าจะเรียกว่ามีทุกตัวเลยดีกว่า อ่ามาดูกันเลย เปิดครั้งให้ดูเลย อ่า สี่ไม่ค่อยมีครับเน้นสี่บวก สิบเอ็ดก้อนทั้งหมดนะ เห็นไหม นี่คือคนที่เติมแบบบ้าคลั่งระห่ำมาโกะผมก็สี่บวกถึงผมจะไม่ได้เริ่มเล่นมาแต่ผมก็หาตัวได้มาเยอะพอควรมาต่อจากคนเก่านะ อ่าเรามาดูตัวที่ผมได้มาเลยว่า เดทอ่าวันที่มาดูเดทอัน อ่านี่คือตัวที่เขาได้มานะครับเขาทำให้ผม ผมมาเริ่มอยู่ที่ตัว อ่ามาดูนี่ ผมมาเริ่มได้แต่โวกตัวแรกอะ โวก แล้วก็ดาร์กซองคิตติน่า ลากิอ่าเนี่ยตั้งแต่นี้มาผมเป็นคนเติมเอาหมดเลย เห็นไหม ผมผมไม่ได้ว่าเก่งเพราะเอ้ยคนเก่ามันไอดีเก่งหรือเปล่า ตัวมันก็ขาดเยอะผมก็มาเติมหาเอาเอง นอนก็เพิ่งได้มา อาเซอร์ป้าเงี้ยโอเวล อ่า ที่เหลือผมเติมเอาหมดเลย ยกเว้น ตัวที่ไม่ได้แบบมีประโยชน์จริงๆผมถึงจะแบบเฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวผมต้องแนะนำทีมว่าเฮ้ยพี่ๆเราไม่ควรเติมเอาตัวนี้นะประมาณนี้ ตัวก็ประมาณนี้ครับ ก็เยอะ มีตัวเยอะถามว่ามันดีไหมมันก็ ดีนะมันเล่นได้หลากหลายอ่ะ การนันก็มีเห็นไหม อ่าการนันที่เขาลือว่าผมใช้แฮกอ่าใช่ใช่ผมใช้แฮกจริงๆอันนี้จะไว้รีวิวในคลิปต่อไปอันนี้มารีวิวตัว รีวิว ตัวผมว่ามีอะไรบ้างอ่ะมาดู แล้วก็มาดูสี่บวกกันหน่อยอ่าสี่บวกเซตแรกของผม แน่นอน เซตสองโอ้โห มีคิดดีน่าอีกตัวหนึ่งก็สิบเอ็ดก้อนนะ คือผมได้มาเองทั้งหมดเลยสี่บวกนี้ ก็ลงเล่นเรื่อยๆเรามาดูของกัน ว่าผมมีทุกอย่างจริงหรือเปล่าเขาบอกเอ้ย โม้ผมวะโอ้โห คนจริงอะเขานี่มีมันก็พูดได้อะดูอะทู กี่เล่มวะเนี่ยสองสี่แปดสิบสิบสอง ห้าสิบเก้าอันอ่ะอ่ะทูอย่างนี้ดีกว่า มีแทบหมดอ่ะ ต่อไป เรามาดูของ เดฟดีกว่า เห็นสงสัยกันเยอะเหลือเกิน มาดู โอ้โหไอริสบันนี่คู่อ่ามีทุกอย่าง ไวเปอร์สอง ไอริส โรลี่ ก็มีหนึ่งอ่ามิลล่ามีสอง เลด นอสเลยาร์ดก็มีสองลอยก็มีหนึ่งมีทุกอัน ขาดแก้ไอริสเช้งนะอ่าบิกินี่ตัวนั้นตัวเดียวที่ผมหาไม่ได้ อ่า มีหมดเลยเสื้อ ซูบารุอ่า มาดูของฮิวผม ว่าฟูขนาดไหนไอดีนี้ อ่ามีหมดเลยเสื้อซานตรงซานต้าอ่าเฟน่าเดวิลวิง อ่า ของผมก็ ไอดีผมก็ไม่ค่อยเทพหรอก ผมมันเก่งกับเก่งกับเติมอ่ะเทคนิคการเล่นมันค่อยมีอ่าไซเลน เทเชอร์มีสองชิ้น อ่าซานต้าเฟนเอามางั้นแหละเอามาสะสมไม่เฉยอยากได้ ไว้ประดับคลัง อ่าสตรอเบอรี่เค้กโรเซตต้าสะสมมันบ้างอ่ะสะสมไป อ่าแว่นเฟนก็มี มีทุกอย่าง ขาดแค่คุรมะวิปที่อยากได้แต่หาไม่ได้พอดี อ่าดูของเมด ของเมดก็พอตัวอยู่ ซานต้าเอาหมดทุกอย่างเท่าที่มี เติมแหลกลาน ลูกแก้ว อาร์ จี นี่ผมไม่เคยเหลือ ผมแลกไม่หมด อ่า ดิชชี่ ซันเซ็ตก็มีสอง อ่า ทูวอล์กนี่ผมไม่ได้แลกมานะ มันเปิดได้ เปิดได้เพิ่มขึ้นมา อ่า ทู ดีเคนผมก็แลกมา อ่า มาดูทู ดาโก้ ลาไคมาก็มี เพิ่งแลกมาสดๆ แลกหมด อะไรที่ทำให้นุกได้ อ่า ของก็ประมาณนี้ ยาก็จะหมดละ เหลือสองร้อยก็เติมเอาครับ ดู lucky drop ไม่ต้องสืบ เยอะมาก คือ lucky ผมเยอะเพราะว่าผมเติม member ทุกเดือน การเติม member มันดีอย่างไหนใช่รู้ไหมผมแนะนำพี่ๆในทีมผมเลยว่าต้องเติมนะพี่ เพราะว่าอย่างแรกมันบวก อี เอ็กซ์ พี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอน มา อี เอ็กซ์ พี บวก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เงินอีก มันดีตรงนี้ครับ เราจะได้เวลไวๆ คุณจะรู้เลยว่าในเมื่อคุณเล่นมาถึงจุดๆที่เลเวล หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าเนี่ย เวลคุณจะขึ้นช้ามาก เพราะว่าค่าประสบการณ์มันสูง ตัวผมก็ประมาณนี้ไม่ค่อยมีอะไร แต่ก็ใครคิดว่าเยอะกับผมก็เอามาเทียบมาโชว์ให้มันคนจริงๆมาคุยกันหน่อย อ่า ผมก็ไม่ได้โชว์นะให้ดูอ่ะว่าผมมีประมาณไหน บอกความมีหรือเปล่า มีทุกอย่างตอนเนี้ย ผ่านทุกดันเลย อ่า ก็ประมาณนี้ผม โอเค นี่ก็เป็นการรีวิวแค่นี้นะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆของ ที เอช ผมก็จะมาอธิบายทีหลัง ขอบคุณมากครับ ส่วนใครที่ไม่พอใจหรืออะไรสอบถาม คอมเมนต์ข้างล่างเลยครับ ขอบคุณครับ